พวกนี้ว่าไงกะอันนะฮุมตะกัลลูฮาอัลลอฮ์เรานี่มันน้อยเหลือเกินนบีอัลลอฮ์ไม่เอาโทษ ทั้งแต่ก่อนและหลังนบีไม่เอาโทษยังทำขนาดนี้หรอ เราเนี่ยตะกัลลูฮามันน้อยเหลือเกิน คนหนึ่งปฏิญาณตนเลย ฉันจะละหมาดทั้งวันทั้งคืน นี่อยากละหมาดเยอะ ดูนะพวกชอบทำเยอะนะนบีไปกูโบให้สลามขอดุอานี่เอาเติม คนที่ชอบละหมาดฟัดดูด้วยแถมด้วยสุนัตทั้งวันทั้งคืนไม่พัก นี่คนที่หนึ่ง คนที่สอง ฉันจะบวชทุกวัน จะบวชทุกวันเลย คนที่สอง คนที่สามหนักเลยฉันจะมุ่งหน้าทำอิบาดะห์ฉันไม่แต่งงานแล้วกับผู้หญิงเพราะมันจะมาบั่นทอนการทำอิบาดะห์ของฉันสามคนปฏิญาณแบบนี้ หลังจากนั้นเรื่องของสามคนรู้ถึงท่านนบีนบีก็เรียกมาเลย ไหนไอ้ที่เขาลือกันน่ะมันจริงหรือเปล่า มันจริงไหมไอ้ที่บอกจะละหมาดทั้งวันทั้งคืน ไอ้ที่จะบวชไม่มีวันหยุด แล้วก็จะทำอิบาดะห์ไม่แต่งงานแล้วผู้หญิงผู้หญิงไม่สน จริงไหมจริงครับนบีก็บอกเลย ฉันนี่ กลัวอัลลอฮ์มากกว่าพวกท่านอีก แล้วก็ยำเกรงอัลลอฮ์มากกว่าพวกท่านอีก แต่นบีบอกไง ฉันละหมาดแล้วฉันก็พักผ่อน ไม่เอาทั้งวัน พี่น้องรู้ไหม เวลาได้ยินอย่างนี้ เริ่มนิ่ง ฉันบวช แล้วฉันก็หยุดบวชไม่ใช่เอาไม่หยุด แล้วคนที่สามอันที่สามบอกจะไม่แต่งงานนบีบอกฉันเนี่ยแต่งงาน พี่น้องรู้ไหมหะดีษต้นนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์ เห็นไหม ชายสามคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบบ้านเราไม่เกิด อยากจะละหมาดไม่หยุดถามว่าดีไหมล่ะละหมาดน่ะดีจะละหมาดทั้งวันเลยแม่ถ้าเรามีลูกแบบนี้เจ๋งล่ะ อีกคนหนึ่งจะถือศีลอดทั้งทุกวัน อีกคนหนึ่งไม่เอาแล้วจะอยู่อิบาดะห์อย่างเดียวนบีก็บอกฉันละหมาดแล้วก็พักผ่อน ฉันถือศีลอดแล้วฉันก็แก้ศีลอดนั่นหมายความว่าบางวันฉันก็บวชบางวันฉันก็ ไม่ได้บวช แล้วฉันก็แต่งงานแล้วนบีก็บอกประโยคสุดท้ายมันรอกิบาอันซุนนะตีฟะไลซามินนี ใครไม่ปรารถนาแนวทางของฉันไม่ใช่พวกฉันฉะนั้นวันนี้พี่น้องหะดีษต้นเนี่ย ให้จำไว้เลยนะครับโต๊ะครูหลายคนจะไม่อ่าน และจะไม่แปล เพราะถ้าแปลมันจะโดน ก็บ้านเราอ่ะก็ดูสินบีทำแบบเนี้ย ยกตัวอย่างนบี ไปบ้านกินบุญ มีคนมาเชิญนบีไปกินอาหารนบีอ่านยังไง อัลลอฮุมมะบาริกละฮุมฟีมารอซักตะฮุมวักฟิรละฮุมวะรฮัมฮุมมีไหมอิลาฮัดรอตินนบี ไม่มี มีไหมยาซีนสักต้นไม่มี มีไหมกุลฮุวัลลอฮ์สัก7ต้นไม่มี เนี่ยนบีสอนแบบเนี้ย ไม่เอานบีนิกาให้คน ขอดุอาไง บารักัลลอฮุละกะวะบารักะอะลัยกะวะยะมาบัยนะกุมาฟีคอยรินอันนี้บันทึกในสุนันของอบีดาวูด ส่วนในซอฮีฮ์บุคอรีบารักัลลอฮุละกะอันนั้นขอให้อับดุลลอฮ์ บุตรอัลฟ ฉะนั้นดูสินบีขอแค่เนี้ย แต่เวลานิกาบ้านเรา15นาทีดออะไร นี่ไงดออะไรดอดีไหมดีแต่มันใช่ไหมล่ะ มันใช่ไหม นี่แหละพี่น้องเวลาซอฮาบะห์ชาย3คนเคยทำคิดอยากทำเยอะ แต่นบีเตือนว่าไงอ่ะอย่าทำแบบนี้นะฉันไม่ได้ให้ทำงี้ศาสนานะอัดดีนูยุสรุน ศาสนานั้นง่ายสะดวกไม่ได้บีบอะไรเลย ไม่ได้บีบอะไรเลย ฉะนั้นเราก็มาเช็คตัวเราฉะนั้นเรายืนหยัดเถอะพี่น้อง ยืนหยัดว่าเนี่ยหลักการเขาทำแบบนี้เราทำแบบนี้ ไม่ต้องไปแถม3คนนี้เคยแถมมาแล้วมันไม่ใช่กินข้าวนะเดี๋ยวแถมเดี๋ยวแถม ดูดิพี่น้อง ใน รูกัวซุบฮานะร็อบบีอันอาซีมซุบฮาร็อบบี3ที่นบีทำเป็นประจำเราไปต่อสิล่ะ ซุบฮานะร็อบบีอันอาซีมด้วยกุลฮุวัลลอฮ์อีกสักต้น เนี่ยเวลาถามอย่างนี้เขาบอกเนี่ยปากร้าย ก็มันเป็นแบบนี้แหละ เวลาว่าไม่ถูกหูก็เกลียด แต่ไม่เป็นไรหรอกครับ มันต้องให้มีเกียรติมั่งสมองได้ทำงาน นั่นชีวิตของเราพี่น้องให้เรารู้ไว้เลยว่าศาสนาอย่าเติม อิบนุมัสอูดบอกยังไงพี่น้องจำนะอิบนุมัสอูดนี่ เฉียบขาดเรื่องซุนนะห์นบีมาก ซุนนะห์นบีอิตตะบิอู ตามวะลาตับตะดิอูอย่าเติม ฟะกัดกูฟีตุมพอแล้วที่นบีบอก อิตตะบิอูเป็นคำง่ายๆตามอย่าเติม ถ้าตามพอแล้ว แล้วเวลาตามนบีแล้วมันมีอะไรดีกว่านี้อีกล่ะ มีอะไรดีกว่านี้อีก แล้วก็ไม่ต้องเติมอย่างก๋วยเตี๋ยวมันก็เติมดิใครจะเอาหวานก็เอาดูศาสนา เติมหน่อยเถอะ ดูเวลาอาจารย์ พี่น้องรู้ไหม ขนาดคุตุบานิกะ มีอยู่วันหนึ่ง ผมไปนั่งฟัง ท่านครู ยกหะดีษ อะไรนะ รอกอาตานีมินัลมุตะซาวิจ สองรอกะอัตละมาสุนัตของคนแต่งงานแล้ว อัฟดอน ประเสริฐ กว่าคนที่ ไม่แต่งงานเนี่ย70ดูดิ ก็เลยเอาหะดีษเวลาไปตรวจสอบหะดีษเก บอกว่าผู้ชายคนใดก็แล้วแต่ถ้าแต่งงานแล้วเวลาละหมาดสุนัตแค่2 รอกะอัตดีกว่าคนหนุ่มๆ70 เท่าอ่ะ นี่ มี เวลา นั่งนิกะ ไม่มีเลยบารอกัลลอฮุละกะวะบารอกะอะลัยกะวะญะมาอะบัยนะกุมาฟีเปล่าไปเอาดุอาอัลลอฮุมะอัลลิฟบัยนะกุลเหมือนกับนบีคนนั้นเหมือนกับชายคนนั้นเหมือนอัลลอฮ์ฟังยาวเลย ของนบีไม่มีเลย ซึ่งนบีสอนบารอกัลลอฮุละกะวะบารอกะอะลัยกะวะญะมาอะบัยนะกุมาฟีคอยเดนทิ้งมันสั้นไป มันสั้นไปเอาของเราดีกว่า แล้วดูพี่น้องดูอานบีไม่เอาเอาดูอาแต่งเอง ฉะนั้นเวลาจะขอดูอาพี่น้องนบีเนี่ยสอนง่ายทั้งหญิงทั้งชายอ่านได้หมดเลย แต่ถ้าเราไปเอาไปเติมล่ะ ไม่มีหรอกครับเติมแล้วดี ถ้าคนอย่างเรานะ เติมแล้วดีไม่มีหรอกครับ ทำให้ตรง เวลาบอกตรงใครบอกอิบนุมัสอูด อิตตาบิอูวะลาตับตาดิอูฟะกัดกูฟีตุม ตามอย่างเดียวอย่าเติมเพราะตามมันพอแล้วมีอะไรอีกอะที่ตามนบีแล้วมันไม่พอ ไม่มี ฉะนั้นให้รู้เลยนะครับหะดีษชายสามคนนี้เอามาเป็นมาตรฐานของเราว่าต่อไปนี้ บางยีซอแล้วมาไกล นู่น อะไรนะ สวนสนเนี่ย หมู่บ้านสวนสน มายันนี่เลยนะจ๊ะดัวกิม มาไกลแล้วมาทั้งแก๊ง ฉะนั้นให้พวกเราได้รู้ว่าถ้าฉันจะทำศาสนาฉันจะทำให้ตรงแต่ถ้าไม่ใช่ศาสนาขายไปดีก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เนี่ยหะดีษนบีมันรอกิบะอันซุนนะตีฟาลาอิซามินนีอันนี้ใช้กับคนสามคนนี้ ไปดูอีกอันหนึ่ง อันนี้เรื่องแม่ค้า พวกที่ขายของขายเงาะแล้วพรมน้ำเนี่ย แล้วก็ผลไม้ไม่ได้สวยเอาไฟมาหลอกตาน่ะ พวกเนี้ยโดนหมด ผลไม้น่ะดูแล้วมันเหี่ยวเอาไฟมาใส่ให้มันดูดีขึ้น เจตนาอย่างไง ขายของในตลาดน่ะ ดูให้คนอัลลอฮ์เอาของดีๆวางข้างหน้าผมเคยซื้อน้อยนาตลาดมินบุรี เราก็เห็นว่าเอานี่น้อยนาแบบนี้นะมันไปหยิบใส่ใส่ใส่ดูข้างล่างแบะ ดูมัน นี่แม่ค้าเดี๋ยวจะเจอหะดีษนบี นี่ หลอกเอาข้างหน้าดูดี ไอ้ข้างๆซื้อมะม่วง ผมบอกว่าจะซื้อมะม่วงไปให้โต๊ะหน่อยโต๊ะผมตายไปแล้วอายุ103 ปี พี่น้องรู้ไหมเราก็อยากจะโชว์โต๊ะ แม่ค้ามะม่วงมันเหลืองเลยอ่ะ หวานไหมอัลลอฮ์บังเอ้ยเจี๊ยบเจี๊ยบ มันบอกว่าหวานหวานไม่ทันแล้วเอาเจี๊ยบเลยอ่ะ หวานเจี๊ยบโอ้โหงานนี้แม่ค้า3 โล เราก็หิ้วมะม่วง วันเนี้ยเราอยากจะเซอร์ไพรส์โต๊ะเราหน่อยเพราะโต๊ะเนี่ยคนโบราณเนี่ยเรื่องมะม่วงเนี่ยมึงเอ้ยไม่พลาดสายตาเราไปถามว่าคนโบราณเนี่ยไอ้ตูดแหลมๆเนี่ยกูรู้เลยว่าเปรี้ยว ไอ้เราก็ไม่รู้สิเขามองออกนี่ซื้อมะม่วงเนี่ยให้ดูนะไอ้แหลมๆอย่างเงี้ยเอ็งอย่าซื้อมานะ ไอ้เราก็กะมาโชว์ปอกเองวันนี้จะปอก อัลลอฮ์พี่น้องแถวบ้านผมจะเปรี้ยวเนี่ยก็บอกอัลลอฮ์โต๊ะผมจะบอกอีสเตอร์เอ้ยเอ็งเนี่ยมันถูกเขาหลอกเปรี้ยวอย่างก็ตูดลิงแม่ยังเคยเลีย นี่พี่น้องคำพูดของโต๊ะผม เห็นไหมโต๊ะครูถูกหลอก นี่จบอาสานะถูกหลอก โดนเรื่องเงาะ ขายเงาะพรมน้ำ แล้วถามว่าหนักอีกกี่ขีด หนักอีกกี่ขีด เรื่องมันมีปรากฏ วันหนึ่งนบีก็ไปเจอพ่อค้าคนหนึ่งขายแป้งนบีก็เอามือล้วงไป เวลาล้วงไปแล้ว เปียก แต่ข้างบนนี่แป้งสวยเลยแต่ข้างล่างเป็นแป้งเปียกน้ำนบีก็ถามว่าทำไมทำแบบนี้ชายคนนี้ก็บอกว่าท่านรอซูลครับเนี่ยเมื่อคืนฝนตก เวลาฝนตกมันก็เปียก อ้าว เวลาเปียกแล้วไปเอาแป้งดีไว้ข้างบน และขายนบีบอกทำไมทำแบบนี้ล่ะ ทำไมไม่เอาของเปียกมาให้คนเขาได้เห็นใครจะเห็นล่ะ พี่น้องอย่าลืมนะแม่ค้านี่อันตรายนะถ้าทำไม่ถูกเขาเรียกโกงตาชั่งนบีออกหะดีษมาเลย มันกอชชานาฟาไลซามินนาอันนี้หัวข้อที่เขาตั้งนั่นแหละครับ ใครโกง ไม่ใช่พวกฉัน ตกลงสองอันแล้วนะไอ้คำว่าฟาไลซามินนา ไม่ใช่พวกฉัน ฉะนั้นไอ้เรื่องอัลลอฮ์โกงข้อสอบล่ะเขียนโกงข้อสอบ โดนบาปเหมือนกัน มีคนถามเชคอุซัยมีนว่าโกงข้อสอบบาปไหมเชคอุซัยมีนบอกบาป โกงข้อสอบเนี่ยลอกข้อสอบบาป เห็นไหม นี่แหละ ฉะนั้นคำว่าโกงนบีก็บอกว่าฟาไลซามินนาไม่ใช่พวกเราด้วย ฉะนั้นเป็นแม่ค้าดูนะครับซื้อเงาะ3 โลใส่ถุง และถุงละกี่ขีด อาจารย์มันเบา คิดเรื่องถุงไปยังซื้อเงาะ3 โล เงาะต้อง3 โล ไม่ใช่เอาน้ำใส่ให้หนัก ผม แต่ไม่ได้คิดบวกให้เขาเลย และกิโลเราแน่ใจเหรอว่ามันตรงอยู่ตลอดเวลานบีกลัวนะครับ เรื่องตาชั่ง เรื่องตาชั่งนบีกลัวอุมมะของท่านจะเป็นแบบนั้นนบีก็เตือน นั้นวันนี้แม่ค้าทั้งหลายเวลาขายของ นะครับระวังนะ วันนู้นเนี่ยจะถูกเรียกคืน และเราขายไปกี่คน เราขายไปกี่คน ของดีของดีของดี ขายรถมือสองดีจริงรถจมน้ำบาป ตัวเองความร้อนขึ้นรถตัวเองม่อนเคยฝาแตกอะไรมาแล้วไม่รู้ ไปทำมาดีไม่บอกอ่ะนบีให้บอกนบีให้บอก แม้กระทั่งผู้หญิงจะแต่งงานอ่ะเขายังต้องบอกเลยมีไฝตรงไหน ต้องบอกนะครับเจ้าสาวอ่ะบอกกับแม่สื่อด้วย ไม่ใช่ปิดไว้นี่มิดเลยอัลลอฮ์ซี่โครงหายไปซี่หนึ่งไม่ยอมบอก หรือไม่งั้นหูตึงข้างหนึ่งมาขอสวยผมเคยเจอแม่เกือบหลงเสน่ห์ ผมไปกินบุญแต่งงานก็นั่งกินข้าวเห็นสาวคนหนึ่งสวยมากเล่ผม อัลลอฮ์พี่น้องไอเราก็เริ่มใจฝ่อ เฮ้ยไม่มันเล่เราไม่หยุดเลยวะเราก็เริ่มจะกินข้าวแบบผู้ดีแล้ว องค์กรกินแบบโจร เวลาสาวมองเริ่มจะเป็นผู้ดีอัลลอฮ์พี่น้อง เสียหายหมดเลย ผู้หญิงตาเข ไอเราก็นึกว่ามองเรา อ้าวใครเจอยังผมเจอมาแล้วผู้หญิงคนหนึ่งตาเขสวยมาก ไอเราก็นึกว่าเลเรา เลเราไม่หยุดเลยเว้ยเลเราไม่หยุดนึกในใจ เราก็ทำท่าให้ผอมหน่อย ให้ดูมันแก้มมันนั่นหน่อยอัลลอฮ์เพื่อนมาเล่า เฮ้ยเราก็บอกเฮ้ยเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยทำไมเลเราจังวะ จ้องเราจังเลยอ่ะ เรามันก็ขำ ถามว่าไม่ ขำทำไม เฮ้ยเรามีอะไรที่หน้าหรือเปล่าทำไมเขาจ้องเราเหมือนเรามีอะไร ผู้หญิงเพื่อนบอกว่าไงเฮ้ยผู้หญิงคนเนี้ยตาเขาเล อัลลอฮ์พี่น้อง ความฝันสลาย นั้นต้องบอกเขาด้วยว่าลูกสาวฉันตาเล ไม่ใช่มาไม่บอก นั่งคุยอยู่กับอาจารย์อับดุลลอฮ์ตามองครูจูเนี่ยไหวเหรอ ตาย เนี่ยอยู่ข้างล่างครูจูคิดว่าเฮ้ยมองกูเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวกูดีกา ฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราได้รู้เลยนะครับว่า ศาสนา เดินให้ตรง คนเบี้ยวก็เรื่องของคนเบี้ยว นะครับเราเดินให้ตรง นะครับตรงยังไงก็นบีว่าไงก็ทำตามนั้นไอ้ที่นบีว่าเนี่ยยังไม่หมดเลยดูนบีสิถ้าเราละหมาดตะฮัจญุดเอ้าเหมือนนบีละละหมาดตะฮัจญุดแต่ตะฮัจญุดของเราอ่ะอัลลอฮ์ประเดี๋ยวเนี่ยจบของนบียืนจนกระทั่งเวลาละหมาดเสร็จแล้วมาดูเท้าบวมนบีก้มสุญูดจนกระทั่งท่านหญิงไอชะห์ ตายเปล่าวะเนี่ยนบีสะกิด นึกว่านบีตายนะความสุญูดนานนะ ยืนนานสุญูดนานนั่นนะของนบีไอ้อย่างนี้เรายังทำไม่ไหวและเรื่องกินนบีกินน้อยไอ้เราเล่นก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น ข้าวหมกตั้งหลายอัน เอาจนเขาให้แบ่งสามน้ำลมอาหารของเราอาหารอาหารอาหาร แล้วทำไงเรอต่อล็อกช่อง เฮ้ยเอาอีกไหมข้าวต้มไม่เอาไม่เอาไม่เอา อันนี้ตามไม่ได้อาจารย์แหมสุนนะจังนะเห็นกินแบบนบีอันนี้ลา ไม่ได้ไม่ได้ทำแบบนบีไม่ได้ นะครับพยายามเหมือนกันเอาแหละก็ ช่วงต้นนะครับก็ให้พี่น้องได้รู้ว่า สุนนะนบีเนี่ยอิตตาบิอูวะลาตับตาดิอูฟะกัดกูฟีตุม
พี่น้องครับ วันนี้เรื่องราวของศาสนาเนี่ยพี่น้องครับ มันไม่พ้นหรอกนะฮะ ถ้าจะคุยว่า เรื่องที่ปฏิบัติกันเนี่ยมันเป็นภาคอิบาดะห์แล้วก็ เราต้องเอามาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันปฏิเสธไม่ได้ แต่เรื่องดุนยาแล้วก็มันเป็นเรื่องของพวกท่านว่ากันไป แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของศาสนาฟาอิลัยยะให้กลับมาที่ฉันสิ กลับมาที่ใครอ่ะ กลับมาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรื่องของศาสนาพี่น้องครับไม่ใช่ว่ามองว่าขนาดนบีมะซูมนะนบียังขนาดนั้นนบียังทำขนาดนั้น และเราล่ะจะไปยอมท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อย่างไรมันต้องยิ่งกว่า ภาษาวิชาการเขาเรียกว่ากูลูพี่น้องครับเลยเถิด ก็นบีนะทำไว้แค่นี้เป็นตัวอย่างนบีละหมาดพี่น้องและนบีก็นอนนบีละหมาดและก็นอนไม่ใช่ว่าละหมาดทั้งคืนไม่นอนไม่ใช่นบีถือศีลอดและนบีก็แก้ ไม่ใช่ว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถือศีลอดแล้วไม่แก้นบีแต่งงานนบีไม่ใช่ว่าอยู่เป็นโสด และคนเราเนี่ยพี่น้องครับที่ไม่ใช่อิสลามนะ พวกยะฮูดีนัสรอนีเนี่ยคิด ว่าคนที่จะมาเป็นรอซูลเป็นผู้นำศาสนาเนี่ย จะแต่งงานนะมันไม่ได้หรอก ทำไมล่ะเพราะเขาจะเอาหัวจิตหัวใจไปหลงอยู่กับสตรีไปหลงกับดุนยาเพราะฉะนั้นห้ามแต่งงาน นี่ไม่ใช่สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นซอฮาบะห์ท่านหนึ่งท่านที่สองท่านที่สาม ที่จะละหมาดไม่นอนจะบวชไม่แก้ จะไม่แต่งงานเนี่ยพี่น้องครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า เรื่องของศาสนานะดูฉันนะ ดูนบีสิว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำตัวอย่างเอาไว้แบบไหนอย่างไร ไม่ใช่คิดเองเออเองกลับมาดูที่ฉัน เพราะฉะนั้นนบีบอกถ้าใครเกินเลยเกินจากการตามสุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะไลซะมินนีแน่นอนที่สุดแล้วครับไม่ใช่พวกของฉันอย่างแน่นอน นี่เป็นคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พวกเราก็จะเห็นกลุ่มหนึ่งพี่น้องครับ ที่พอเวลาเรื่องราวของอิบาดะห์ ให้ปฏิบัตินะ แล้วจนกระทั่งว่ามีคนมาตำหนิเราว่าอะไรว่าบ้า ถ้าปฏิบัติจนกระทั่งว่ามีคนมาบอกว่าบ้านั่นแหละบรรลุแล้วบรรลุแล้วแจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว ถามว่าแบบนี้ถูกไหมครับไม่ถูกอิบาดะห์แบบไหนอะพี่น้องคนเรียกบ้า ไม่ใช่ครับอิบาดะห์นะถ้ามาจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือสิ่งที่ดีนบีบอกฟะซัดดิดูวะกอริบูพี่น้องจำประโยคนี้เอาไว้นะครับ ฟะซัดดิดู พยายามนะอยู่ให้ตรงที่อาจารย์ยูซุฟบอกแหละครับ อยู่ให้ชิดให้ใกล้เคียง ไอ้คำว่าชิดว่าใกล้เคียงนะพี่น้องชิดกับอะไรเคียงกับอะไร ชิดกับอิหม่ามนะครับ ชิดกับผู้นำนะครับ ชิดกับโต๊ะครูนะครับ ชิดกับ คนนั้นคนนี้นะครับไม่ใช่ แต่ชิดกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผ่านการนำเสนอของผู้รู้ครูบาอาจารย์ที่เขาอิตบะ ไปสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสุนนะห์ของท่าน เพราะฉะนั้นพี่น้องที่เคารพรักทั้งหลาย อาจารย์ยูซุฟบอกว่าทุกวันนี้พี่น้องครับ ความคดโกงมันเยอะ เพราะอะไรอะพี่น้อง เพราะเรามันขาดเรื่องราวของการเรียนรู้ศาสนาอิสลาม คนเราเนี่ยพี่น้องถ้าอยู่กับอิสลามเรียนกับอิสลามอัลลอฮ์บอกฟัสตะกิมกามาอุมิรตะ จงยืนเอาไว้นะพี่น้องครับไอ้คำว่ายืนตรงเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องอะกีดะห์อย่างเดียวนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเตาฮีดอย่างเดียวจริงอยู่แหละอะกีดะห์ดีเตาฮีดดีมันจะนำพาไปสู่การงานที่ดีติดตามไปด้วย แต่ไม่ใช่ว่าวันนี้เราเชื่ออัลลอฮ์องเดียวชีริกเราไม่ทำบิดอะห์เราไม่ทำแต่เงาะเราโกง ชีริกเราไม่ทำบิดอะห์เราไม่ทำพี่น้องครับแต่เรื่องราวของชาวบ้านเราซอเลมเขาไอ้แบบนี้ก็ไม่ถูก เรื่องราวในการโกงที่ดินถามว่าทุกวันนี้เกิดขึ้นไหมมีครับ เรื่องราวของพ่อค้าแม่ค้าในการที่จะชั่งขาด ในการตวงมีไหมครับมี คำตอบคือมันมีอยู่แล้วในสังคมพี่น้องนี่ไม่ใช่แนวของอิสลาม แต่แนวของอิสลามพี่น้องย้อนกลับไปดูสิอัลลอฮ์บอกฟัสตะกิมกามาอุมิตตะ ฟัสตะกิมยืนเอาไว้นะ ปฏิบัติเอาไว้ กามาอุมิตตะเชียกเช่นที่ท่านนั้นได้ถูกสั่ง ไม่ใช่ว่าฟัสตะกิมกามาตุริดเอาและอยากจะปฏิบัติอย่างไหนก็ทำเชิญไม่ใช่ อันเนื่องมาจากว่าพวกเรามีนบีเป็นตัวอย่างไงล่ะพี่น้อง แล้วฟาซัดดีดูวะกอริบูทำให้ชิดทำให้ใกล้เคียง ผมพยายามที่จะย้ำกับท่านพี่น้องไอ้คำว่าชิดคำว่าใกล้เคียงตรงเนี้ยพี่น้องครับย้อนกลับไปดูสิเราอ้างกันใช่ไหมอะ ในอดีตการ10 กว่าปีที่ผ่านมาเรารณรงค์กันใช่ไหมล่ะพี่น้อง ว่าวันนี้เวลาที่จะใกล้ชิดใกล้เคียงสุนนะห์นบีนะการอธิบายของใครดีที่สุด พ้นซอฮาบะห์หรอครับ พ้นซะลัฟหรอครับ มันก็ไม่พ้นจากคำอธิบายของซอฮาบะห์จากบรรดาซะละฟุสซอและห์ เพราะเขาใกล้ชิดใกล้เคียงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งนบีการันตีพวกเขาเอาไว้คอยรุลกุรูนกอดนี ยุคที่ดีที่สุดนั่นคือยุคของฉันซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมแล้วก็ยุคถัดมาซุมมัลลซีนยะลูนะฮุมแล้วก็ยุคถัดมา นี่คือการการันตีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ใช่ว่าพอเวลา ผ่านไป เวลาคนจะลืมเอาละ มีเรื่อง นั้นขึ้นมามีเรื่องนี้ขึ้นมามีเรื่องนู้นขึ้นมาผมคงไม่แตะในเรื่องนี้หรอกครับส่วนวิทยากรใครจะแตะเอาว่าไปไม่มีปัญหาแต่ประการใด ไม่มีปัญหาแต่ประการใดถ้าวันนี้เรานำเสนอในสิ่งที่มันใกล้ชิดใกล้เคียงกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม